อินฟอร์มา มาร์เก็ตประเทศไทยนะคะจับมือพันธมิตรอย่างกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรม กลุ่มอุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย สมาคมการค้ากลุ่มอัญมณีเครื่องประดับและโลหะมีค่า สภาหอการค้าแห่งประเทศไทย สมาคมการค้าอัญมณีและเครื่องประดับอาเซียน สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชน สมาคมผู้ส่งออกเครื่องประดับเงินไทย และสมาคมช่างทองไทยนะคะร่วมกันแถลงข่าวความพร้อมการจัดงาน Jewellery and Gem ASEAN Bangkok 2024 การรวมตัวครั้งสำคัญของผู้ค้าอัญมณีและเครื่องประดับจากทั่วโลก บนพื้นที่กว่า 17,000 ตารางเมตรนะคะ ในระหว่างวันที่ 1-4 พฤษภาคมนี้ ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ โดยภายในงานแถลงข่าวนะคะ ได้รับเกียรติจากนายสัญชัย ผู้จัดการทั่วไป อินฟอร์มา มาร์เก็ตประเทศไทยพร้อมด้วยนายสุทธิพงศ์นะคะประธานสมาคมการค้าอัญมณีและเครื่องประดับอาเซียน และนายวิบูลย์นะคะประธานกลุ่มอุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ให้เกียรติเข้าร่วมงานนะคะพร้อมเปิดเผยนะคะคาดการจะมีผู้ซื้อคุณภาพไม่ต่ำกว่า 10,000 รายจากกว่า 50 ประเทศทั่วโลก ร่วมผลักดันผู้ประกอบการกลุ่มอัญมณีเครื่องประดับไทยนะคะให้ฟื้นกลับสู่เวทีโลกนอกจากนั้นภายในงานนะคะยังได้จัดให้มีแฟชั่นโชว์นะคะเครื่องประดับจากเหล่าดารานางแบบชื่อดังภายในงานนี้ด้วยนั่นเองค่ะ
ก็วันนี้เป็นงานแถลงข่าวนะครับที่เตรียมความพร้อมขั้นตอนสุดท้ายนะครับในการเข้า ร่วมงาน JGAP นะครับซึ่งงานมีวันที่ 1 ถึงวันที่ 4 พฤษภานะครับโดยภาพของงานนะครับปีนี้เนี่ยถือว่า ในส่วนของการเตรียมงานนะครับก็เป็นการเตรียมงานที่พร้อมกว่าปีที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจำนวนของ ผู้เข้าร่วมงานนะครับซึ่งมีสัดส่วนเนี่ยเพิ่มเติมจากปี ที่ผ่านมาถึง 30% นะครับการจัดกิจกรรมการเตรียมความพร้อมต่างๆนะครับไม่ว่าเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ ส่วนของนักดีไซน์นะครับส่วนของการ showcase ต่างๆของสมาคมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Silver ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เราทำเรื่องของ Gem Museum หรือต่างๆการแข่งขันต่างๆเกิดในงานเรียกว่าความพร้อมเนี่ยพร้อมดีอย่างยิ่งนะครับในเรื่องของตัวกลุ่มที่จะเป็นผู้ชมเป็น Visitor Buyers นะครับตอนนี้เนี่ยก็ได้รับการตอบรับที่ดีนะครับในสัดส่วนของกลุ่มที่ลงทะเบียนเนี่ยถือว่ามากกว่าปีที่ผ่านมาในช่วงเวลาเดียวกันถึง 40% นะครับแล้วก็ที่น่ายินดีคือเป็นต่างชาตินะครับถึงจำนวนอยู่ที่ 60% ของการลงทะเบียนนะครับผลตอบรับของ Buyers นะครับที่เราเชิญเข้ามาในที่เราเรียกว่า Hosted Buyer นะครับจากกลุ่มประเทศในอาเซียนนะครับจากกลุ่มประเทศใน China นะครับกลุ่มประเทศอินเดีย แล้วก็ประเทศในเรื่องของ UAE นะครับเรียกว่าตอนนี้เนี่ยตอบรับกันเข้ามาอย่างคับคั่งนะครับเชื่อว่างานปีนี้เนี่ย น่าจะเป็นงานที่จะกระตุ้นภาคอุตสาหกรรมของอัญมณีและเครื่องประดับนะครับได้อย่างดียิ่งอย่างสูงนะครับไฮไลท์อย่างแรกนะครับแน่นอนก็คือเรื่องของ กลุ่มสินค้าที่เข้ามาในงานนะครับอย่างที่ผมเมื่อกี้คือโดยสัดส่วนของผู้เข้าร่วมงานนะครับจะเป็นจากผู้ประกอบการไทยเนี่ยอยู่ที่ 70% จากต่างชาตินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ส่วนที่เข้ามาร่วมงานเราจะเห็น product จะเห็นดีไซน์ใหม่ๆนะครับซึ่งเราคิดว่าจะตอบรับเทรนด์ของผู้ซื้อที่จะ ทำให้ผู้ซื้อจากต่างประเทศเข้ามาในงานนะครับส่วนเรื่องอื่นก็อย่างที่เรียนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดสัมมนาเรื่องของ กิจกรรมพิเศษที่มีในงานนะครับส่วนของพิเศษต่างๆเรียกว่าปีนี้จัดมาเตรียมมีความพร้อมที่ดีอย่างยิ่งครับ
จริงๆต้องขอบคุณทาง อินฟอร์มา ก่อนนะครับที่ ให้ทางกลุ่มอุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับของสภาอุตสาหกรรมเนี่ยมาเข้าร่วมในการสนับสนุนของ ในงานแฟร์นี้ผมถือว่า งานแฟร์นี้เป็นอีกเวทีหนึ่งสำหรับอุตสาหกรรมที่จะผลักดันยอดการส่งออกให้ดีมากขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็ผมคิดว่า ส่วน อินฟอร์มา เองเนี่ยก็จะเป็น คือเรียกว่าเป็นมืออาชีพอยู่แล้วนะครับระดับโลกที่มี คุม major งานแฟร์หลักๆของจิวเวลรี่อยู่แล้วแกก็จะทราบเรื่องของการปฏิบัติการทำงานของอุตสาหกรรมดีว่าจะเป็นอย่างไรแล้วก็ประสบการณ์ที่อันนี้ถือว่าเป็นครั้งที่3ของ ในปีนี้ ในครั้งนี้คือครั้งที่3ของ อินฟอร์มา Thailand ที่เป็นคนจัดงาน JGAP นะครับผมคิดว่าผลตอบรับน่าจะดีแล้วก็ Timing เนี่ยผมว่าเป็นโอกาสที่ดีด้วยเพราะว่า น่าจะมีนักท่องเที่ยวหลังจากที่งานสงกรานต์แล้วมาต่อเรื่องของ JGAP นะครับอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะผลักดันในอุตสาหกรรมและสิ่งอื่นที่อยากจะฝากขอบคุณทางสสวนะครับที่สนับสนุนโครงการนี้กับทางกลุ่มอุตสาหกรรมให้ เป็นรายได้เกิดขึ้นนะครับคือรายได้กลับมาสู่ผู้ประกอบการเข้าร่วมสนับสนุนนี้นะครับก็อยากจะให้ทางสสวเนี่ยมีการสนับสนุนทาง อินฟอร์มา หรือสนับสนุนอุตสาหกรรมเราต่อไป
ก็ก่อนอื่นผมขอแสดงความยินดีนะฮะกับทางบริษัท อินฟอร์มา ที่จัดงาน JGAP นะฮะอีกครั้งหนึ่งนะฮะก็ด้วยโครงสร้างของสมาคม ASEAN Gems and Jewelry Trade Association หรือ AJA เนี่ยนะฮะเราก็มีเครือข่ายมีสมาชิกแล้วก็พันธมิตรที่เป็นสมาคมการค้าอัญมณีเครื่องประดับในอาเซียนแล้วก็บวกนอกอาเซียนอีก10ประเทศซึ่ง พันธมิตรที่ค่อนข้างจะเข้มแข็งมากก็คือประเทศจีนนะฮะ ซึ่งประเทศจีนเองตอนนี้เนี่ยก็เป็นกลุ่ม buyer ที่สำคัญมากนะครับนั้น ทาง AJA เองเนี่ยเราก็จะนำนะครับ visitor แล้วก็ buyer จากประเทศจีนแล้วก็ประเทศอื่นในอาเซียนอย่างประเทศอินเดียด้วยเหมือนกันเข้ามาที่งาน JGAP เนี่ยนะครับซึ่งทุกคนก็คาดหวังฮะคาดหวังว่าเขาจะมีโอกาสได้ต่อยอดเกี่ยวกับเรื่องของการโอเคละซื้อขายนะฮะตัววัสดุอุปกรณ์หรือว่าเครื่องประดับด้วยนะครับ ซึ่งโดยส่วนตัวผมมองว่างานของ JGAP เนี่ยมันเป็นงานที่ต้องถือว่าในเชิงกลยุทธ์เนี่ยดีมากนะครับ เป็นงานกลางปีที่ผมคิดว่าหลายคนเองก็อยากจะมาประเทศไทยนะฮะแล้วก็แน่นอนความคาดหวัง จากงานเนี่ยทุกคนมั่นใจเพราะว่า Organizer เองซึ่งเป็นบริษัทที่มีประสบการณ์สูงนะเป็นมืออาชีพอย่าง อินฟอร์มา นี่ก็คิดว่าเขาจะตอบโจทย์ได้ครบถ้วนนะฮะ สมาคมเองก็ได้ PR เรื่องงาน JGAP ไปให้กับเครือข่ายแล้วก็สมาชิกในต่างประเทศนะฮะซึ่งก็เราก็มั่นใจว่าจะมี Visitor แล้วก็ Buyer ในกลุ่มเราเข้ามาชมงานค่อนข้างจะมากเลยครับ
ครับก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะครับที่เกี่ยวข้องในอุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับนะครับก็เราถือว่างาน JGAP งานนี้นะครับเป็นงานระดับอาเซียนนะครับแล้วก็ เราจะดึงผู้ประกอบการนะครับที่ เกี่ยวข้องนะครับผู้ซื้อนะครับจากหลากหลายประเทศในอาเซียนแล้วก็หลากหลายประเทศที่สำคัญเข้ามาในงานนะครับก็อยากให้ทุกท่านที่เกี่ยวข้องในอุตสาหกรรมนี้นะครับ เข้ามานะครับเข้ามาชมในงานนะครับมามองถึงโอกาสต่างๆในการดำเนินธุรกิจนะครับมา sourcing ในเรื่องของผลิตภัณฑ์ต่างๆที่มีครบในงานนะครับทั้งในประเทศไทยและทางด้านต่างประเทศมากกว่า 13 ประเทศนะครับตอนนี้เนี่ยเป็นผู้เข้าร่วมงานที่มาในงานและเอาวันที่ เกิดขึ้นในวันที่ 1 ถึง 4 พฤษภาคมนี้นะครับที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับ
และสำหรับผู้ที่สนใจเข้าชมงานนะคะ สามารถติดตามรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ รวมไปถึงลงทะเบียนเข้าชมงานล่วงหน้าได้ที่เว็บไซต์นะคะ jewellerygemaseanbkk.com หรือที่ Facebook Fanpage นะคะ รวมไปถึง IG นะคะของ GGAP Thailand ได้เลยนะคะ